สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับชาว NightCrows ครับสำหรับเกมที่เปิดวันแรกนะครับและทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของคอนเทนต์นะครับในเรื่องของแพ็คของการเติมนะครับว่าเราควรที่จะเติมแพ็คอะไรและระบบวิธีการเล่นนะครับและเรื่องของรายได้ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันโทเค็นหรือ NFT หรือระบบตลาดนะครับต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะครับผมจะไกด์ในส่วนของมือใหม่นะครับเราควรที่จะเล่นอย่างไรครับสำหรับเกม NightCrows และระบบการเติมแพ็คเราควรที่จะเติมอะไรครับสำหรับสายงบน้อยนะครับเติมอะไรที่คุ้มที่สุดในแพ็คต่างๆใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับอย่าลืมครับผมมีโค้ดนะครับของ SS Streamer ครับใครอยากจะ donate นะครับก็เอาโค้ดตรงนี้ไปใส่นะครับ donate มาให้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตในคลิปต่อๆไปให้กับเพื่อนๆครับใครที่ donate ให้กับผมนะครับใครที่ชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาล่ะทุกคนสำหรับวันแรกนะครับที่เราเปิดมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟล้นทุกเซิร์ฟเลยนะครับใครที่เข้าช้าตอนที่ 11 โมงเช้าของเมื่อวานนะครับก็คือวันนี้ผมอัดคลิปตอนเช้านะครับในวันที่ 13 มีนาคมนั่นเองครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าคิวนี่ยาวเหยียดเลยนะครับแต่ละเซิร์ฟก็ประมาณ 10,000 ขึ้นนะก็หลายคนนะครับที่ย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟใหม่ๆที่เปิดขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเราย้ายไปเซิร์ฟใหม่ๆส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของระบบตลาดนะครับแต่ถ้าใครเข้าทันหรือสร้างตัวละครทันในเซิร์ฟแรกๆนะครับสำหรับเอเชีย C101 102 103 104 เนี่ยก็จะทำการตลาดหรือขายของเนี่ยค่อนข้างคล่องพอสมควรนะครับเพราะว่าระบบตลาดเนี่ยช่วงนี้บอกเลยนะครับขายอะไรก็ออกนะเมื่อหลายๆคนนะครับก็ขายในส่วนของเพชรเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับซึ่งขยะต่างๆเนี่ยของขาวของอะไรเนี่ยขายได้หมดเลยนะทุกคนเห็นไหมขายออกหมดเลยนะครับผมก็ได้เพชรมาตั้งเยอะนะในวันแรกนะครับและถ้าเราดูประวัติการขายนะตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขยะนะครับถ้าเป็นของเขียวที่ค่อนข้างหายากๆหรือยัดคัมภีร์เนี่ยมันก็จะราคาแพงหน่อยนะครับทุกคนก็พยายามที่จะไปเลือกจุดฟาร์มเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็นะล่าสุดนะครับราคาวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดในเกมนะครับก็คือโมริออนเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดีดมา 219 โมริออนครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับเมื่อวานผมก็ขายได้นะครับเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับโมริออนนะซึ่งโมริออนเนี่ยมันไม่ได้ drop ง่ายนะครับสำหรับเซิร์ฟ global นะ global เนี่ย drop ยากพอสมควรนะครับไม่เหมือนกับเกาหลีนะและก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาปรับออกมาแล้วแบบว่าสำหรับเซิร์ฟ global เนี่ยจะยากหน่อยนะครับเอาล่ะมีอะไรบ้างครับสำหรับแพ็คเริ่มต้นนะครับผมขอพูดตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปสู่ระบบเกมนะครับแพ็คเริ่มต้นเนี่ยที่เราควรที่จะเติมนะครับช่วงแรกนะที่ว่าคุ้มที่สุดนะสำหรับสายงบน้อยนะครับหลักพันละกันนะถ้าพูดถึงหลักร้อยเนี่ยอันดับแรกครับเราต้องมาพูดถึงในส่วนของบัตรรายเดือนนะครับบัตรรายเดือนเนี่ย 19.99 ดอลลาร์นะครับก็ถ้าเติมกับร้าน ACK Top Up เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 600 กว่าๆนะครับจะเข้าประมาณ 700 ได้นะประมาณนี้นะครับตรงนี้นะก็ 600 นิดๆนะถ้าใครมีงบประมาณนะครับก็สามารถเติมได้เพราะว่ามันคุ้มที่สุด 1 สิ่งที่เราจะได้ก็คือเพชรนะครับ 1.6K นะก็เอาเรื่องอยู่นะครับถือว่าเยอะที่สุดและก็คุ้มที่สุดนะครับใครที่มีงบประมาณประมาณนี้เนี่ยก็ยังไงก็เติมนะถ้าใครอยากจะมาเล่นหารายได้นะครับสายฟรีเนี่ยถ้าเราจะพูดในส่วนของตัวเกมนะครับที่เป็น NFT เนี่ยคือยังไงมันก็ต้องเติมอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะถึงคุณจะมาเล่นสายฟรีแต่ว่าคุณควรที่จะเติมครับเพราะมันมีอะไรหลายอย่างครับและหลายปัจจัยมากในส่วนของ 1,600 เพชรที่เราจะนำไปใช้อะไรนะครับสำหรับสายงบน้อยหรือสายฟรีนั่นเองครับเอาล่ะแพ็คต่อมาที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดนะครับสำหรับสายงบน้อยนะ แพ็คแรกเนี่ยมันจะเป็นแพ็คสเต็ปนะครับซึ่งแพ็คสเต็ปเนี่ยมันจะขึ้นมาตลอดเลยนะขึ้นมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับมันจะมารัวๆรัวๆรัวๆเลยแต่ไอ้ที่คุ้มที่สุดเนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือประมาณ60กว่าบาทนะครับ60กว่าบาทเนี่ยรู้หรือเปล่าครับว่ามันคืออะไร60กว่าบาทเนี่ยมันคือประดับอีกานะครับซึ่งประดับอีกาแพ็คแรกเนี่ยเขามาแค่2ชิ้นเองนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขามาแค่2ชิ้นเองนะครับถ้าเราเติม60กว่าบาทนะถ้าเราตีได้ถึงบวก4นะครับทั้ง2อันเนี่ยถือว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าคุณตีนะครับไม่ได้บวก3หรือบวก4เนี่ยคุณจะต้องนะครับจำเป็นจริงๆที่จะต้องมาเติมแพ็กสเต็ปตรงนี้นะครับเห็นไหม 29.99 ดอลลาร์ครับถ้าเราเติมแพ็กสเต็ปเนี่ยเราจะได้2กล่องซึ่งในกล่องเนี่ยมันจะได้11กล่องนะครับทั้ง2ชิ้นเลยนะก็จะได้ครบนะครับพอเราได้11ทั้ง2ชิ้นเนี่ยเราจะไปทำอะไรใช่ไหมอ่ะเราจะไม่พูดถึง 2,400 เพชรนะครับอันนี้ก็คือได้กันอยู่แล้วแต่เราจะพูดในส่วนของประดับอีกานะกล่องเราอย่าเพิ่งเปิดนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดอ่ะเนี่ย เซิร์ฟผมเนี่ยออกบ่อยมากครับเห็นไหมโมริออนก็ออกครับโอ้โหขายออกแบบเทน้ำเทท่าเลยครับณวันแรกนะทุกคนก็รีบนะครับรีบ35นะระบบตลาดเนี่ยจะเปิดเลเวล35นะครับให้เราเนี่ยนะครับพอเราได้กล่องอีกามานะหรือแพ็กสเต็ปนะครับแพ็กสเต็ปเนี่ยประมาณ60กว่าบาทนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ8กล่องนะทุกคนนะพอเรา8กล่องเนี่ยถ้าใครซื้อแพ็กสเต็ปเอาไปตีบวกครับ ถ้าไปถึงบวก3นะก็ต้องไปซื้อแพ็ก step และต้องลงทุนเพิ่มครับพอได้แพ็ก step เนี่ยเรานะครับให้เรามาที่ระบบ craft ครับผมพอระบบ craft ให้เราเลือกครับนี่อุปกรณ์นะครับอีกานะตรงนี้ให้เรานะครับมาที่ตรงนี้ครับมันจะใช้8กล่องเพื่อที่จะได้การันตีบวก4เลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม อันนี้เนี่ยคือคุ้มและก็คือเราไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่ามันจะติดบวก4หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือใช้ยาวไปได้เลยนะเห็นไหมเราก็จะได้ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับเข็มกัดแต่ถ้าใครตีแพ็ก step นะครับติดนะ69 บาทเนี่ยบวก3หรือบวก4ก็ได้ครับถือว่าคุ้มและคุ้มที่สุดนะครับเพราะมันมีแค่2ชิ้นนะแพ็คนี้ซึ่งประดับอีกาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่5ชิ้นทุกคนมันจะอัพมาเรื่อยๆแต่แพทแรกเนี่ยมันมาแค่2ชิ้นเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้ถ้าอยากประหยัดนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพ็ก step ให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อแพ็กเด้งนะครับที่มันเด้งมานะพอเด้งมาเนี่ย60กว่าบาทครับแล้วก็เอามาตีนะครับนี่ก็คือจะประหยัดเราจะไม่เสีย 1,000 ฟรีนะครับแล้วก็เอา 1,000 ของเราเนี่ยไปซื้อแพ็ก step ใหม่ก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นแพ็ก step ในส่วนของการสุ่มกาชาครับตรงนี้หลายๆคนนะครับที่โชคดีนะผมบอกไว้เลยนะครับบางคนเนี่ยเปิดอาวุธมาแล้วได้อาวุธส้มเนี่ยโอ้โห หลายๆคนมากครับเมื่อวานที่เปิดเซิร์ฟมาแล้วสัตว์ม่วงนี่เด้งรัวๆนะครับ <laughs> สัตว์ส้มเนี่ยก็เยอะมากนะครับสำหรับหมีขาวเนี่ยก็เยอะเกินออกเยอะมากนะสำหรับคนที่ออกแล้วคนที่ไปขาย ID เนี่ยก็ทำได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับขายกัน 50,000 ขึ้นเลยนะสำหรับสัตว์ทองนะครับนั่นแหละทุกคนก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับถ้าใครอยากจะลุ้นตรงไหนนะครับตรงนี้นะก็เราเอาเงินพันเนี่ยมาซื้อเพื่อที่จะมาลุ้นกาชาก็ได้นะทุกคนนะแต่แพ็ก step เนี่ยมันจะแพงหน่อยนะครับมันไม่ได้ถูกๆนะ 29.99 ดอลเนี่ยเราเสียครั้งแรกเราต้องเสียอีกครั้งที่2นะครับเพื่อที่จะมา step 2นั่นแหละครับทุกคนมันก็จะเป็นอะไรที่ต้องลงทุนหน่อยนะถ้าใครอยากจะลุ้นนะครับในส่วนนี้นะมันจะปลด off นะครับเวลาเราทำ off เนี่ยเราสามารถรี off ได้2ช่องนั่นเองครับเห็นไหมตั้งแต่บวก3เลยครับมันจะได้ทั้ง2ช่องงั้นก็แสดงว่าให้เราทำบวก3กับบวก4นะครับอะไรก็ได้ขอแค่ได้ติดนะครับเราก็มาทำ off ให้มันเป็น2ช่องแพ็ครายเดือนเนี่ยเราค่อยมากดเปิดด้วยนะครับเปิดตรงนี้เราจะได้1ตัวเวลาในการฟาร์มลงดันโมริออนครับเราต้องไปแย่งโมริออนกันเพื่อมาขายในตลาดนะทุกคนมันจะได้วันละ30นาทีนะครับที่เราจะได้ฟรีเพิ่มขึ้นมาปกติเราจะได้1ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราซื้อแพ็ครายเดือนเราจะเพิ่มเป็น1ชั่วโมงครึ่งหรือใครอยากจะดองไว้ก็ได้นะครับดองไว้ก็ได้พอมี damage เนี่ยอยากไปล่าโมริออนจริงๆจังก็เก็บสะสมไว้ก็ได้ครับบางคนเก็บสะสม30วันเลยนะแล้วไปล่าโมริออนทีเดียวเพราะมี damage แล้วไงมันก็อาจจะมีได้เยอะแต่คุณอาจจะพลาดในส่วนของราคา ในตลาดกลางครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างดีนะช่วงแรกบางคนก็อาจจะลงเลยนะครับโบราณนะครับหรือเร่ง EP นั่นเองครับเป็นนัน EP เนาะ ก็จะได้เพิ่มมาอีก30นาทีนะครับและสำคัญที่สุดครับสำหรับแพ็กรายเดือนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ buff พิเศษประจำวัน EP ครับและเพิ่ม EP ที่ได้รับเนี่ย 20% และแม่นยำ2ป้องกัน2ค่อนข้างโคตรจะดีครับใครไม่ใช้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยทำตัวช้านะเพราะอะไรครับเรามาดูระบบนะครับผมขายออกอีกแล้วโอ้ขายออกรัวๆเลยทุกคนดูดิเปิดเช้ามานะครับเอาล่ะ เพราะอะไรครับผมเพราะระบบนะครับ NFT หรือโทเค็นเนี่ยมันจะเปิดตอนเลเวล 45 นะครับทุกคนเราจะสามารถ craft เหรียญเอาเหรียญออกไปขายใน WEMIX Pay ได้เนี่ยคือเลเวล 45 ถ้าเราไม่มีแพ็กรายเดือนเราจะเวลช้ามากครับผมเราจะไปช้ามาก 45 เนี่ยโอ้โหอีกยาวไกลคนอื่นเนี่ยเขา earn เหรียญก่อนเราแล้วนะถ้าใครเป็นสายหาเงินนะครับตรงนี้ต้องคิดดีๆนะจำเป็นต้องเติมจริงๆนะครับทุกคนเพื่อเร่ง EP ตัวเองครับและ NFT เนี่ยก็จะเปิดเลเวล 45 ตรงนี้เนี่ยเราต้องเลเวล 50 ก่อนแล้วก็ต้องไปทำคลาส2นะครับเราถึงจะสามารถมิ้นตัวละคร NFT ของตัวเราเองได้ครับถ้าใครอยากจะทำกำไรต่อนะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหลักการของการหารายได้เรื่องโทเค็นนะครับเอาละทุกคนระบบต่างๆครับเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของระบบเนี่ยจะแตกต่างกับเกาหลีอะไรหรือเปล่าสิ่งที่แตกต่างกันแรกๆครับหนึ่งก็คือเรื่องของราคาแพ็คครับ global เนี่ยแพงกว่าเซิร์ฟเกาหลีอยู่แล้วแน่นอนครับนะครับต่อมาครับในเรื่องของระบบการเล่นหลายๆคนเนี่ยยังพองงกันอยู่นะครับในส่วนของระบบศรัทธาระบบศรัทธานะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนที่ยังไม่รู้นะครับง่ายๆเลยครับคิดตามผมเลยนะอันแรกนะครับคือพลังพลังเนี่ยมันจะให้แม่นยำระยะใกล้ damage ระยะใกล้ครับ critical ระยะใกล้ก็คือสายโจมตีประชิดอะไรก็แล้วแต่ครับให้อัพพลังครับถ้าไม่อัพพลังเนี่ยคุณจะไม่มี damage เลยนะครับและนะครับใครที่เป็นสายโจมตีระยะไกลนักธนูนะครับก็มาอัพในส่วนของตัวว่องไวเนี่ยยาวเหยียดเลยครับยาวไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับใครจะบอกอะไรก็ช่างครับใครจะบอกว่าเฮ้ยควรบิวแบบนี้นะไม่ต้องไปสนใจครับระบบศรัทธาคือเอาว่องไวแบบยาวๆเลยใครเล่นธนูนะต่อมาครับในส่วนของพระเนี่ย มันจะเล่นอยู่2สายนะครับสายแรกเนี่ยเขาจะเอา damage ไปฟาร์มก่อนนะครับเพราะว่าสติปัญญาเนี่ยมันจะให้แม่นยำเวทมนต์ครับถ้าพระไม่มีแม่นยำก็ฟาร์มไม่ได้ทุกคนมันก็จำเป็นต้องไปเอาสติปัญญาก่อนนะครับนี่ต้องไปบิวตรงนี้ก่อนหลังๆพอเราเก่งแล้วเนี่ยเราค่อยมาบิวจิตวิญญาณครับเพื่อที่จะเร่ง MP นะครับฟื้นฟู MP ความเร็ว skill นะครับอัตราการลดการใช้ MP เพราะว่าพระเนี่ยถ้ามี skill แบบ skill ฟ้าเนี่ยเยอะๆเนี่ยจะใช้ MP เยอะนะครับเราค่อยมาบิวตัวนี้ต่อนะทุกคนอันดับแรกเนี่ยบิวในส่วนของสติปัญญาไปก่อนครับเพื่อเพิ่ม damage เวทมนต์นะครับพระเนี่ยก็เก่งนะบอกเลยนะครับ patch global ไม่ธรรมดานะเก่งเอาเรื่องนะครับต่อมาเนี่ยในส่วนของความอดทนเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการลด damage ต้านทานดิจิทัลลดทักษะลด damage skill นะครับลด damage critical ก็คือหมายความว่าสายแท้งอะครับ สายแท้งจริงๆเนี่ยมันก็คือ ดาบโล่นะครับใครที่เป็นดาบโล่เนี่ยจะมาบิวตัวนี้ก็ได้ถ้าเป็นใครที่เป็นสาย PVP แล้วกันผมขอพูดอย่างนี้ครับใครที่อยากจะเล่นใน PVP เนี่ยอยาก fight กับเพื่อนเนี่ยต้องมาบิวในส่วนของความอดทนครับหรือหอกก็ได้ครับเราต้องมาบิวตัวนี้ด้วยนะครับถ้าไม่บิวตัวนี้เนี่ยเราจะไม่สนุกในการ PK นะครับหรือ Guild War นั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับความอดทนนะทุกคนและจิตวิญญาณอย่างที่ผมบอกไปครับมันคือเรื่องของ MP ฟื้นฟู MP นะครับต่อมาครับก็คือพละกำลังเนี่ยก็จะเป็นเลือดนะครับ HP ประมาณนี้นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับในระบบตรงนี้ระบบความเชื่อเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับและพอเราเลเวล35เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมาเลือกก็คือ rune นะครับในการ หา op rune ครับที่ดีที่สุดนะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับสายต่างๆให้เราคลิกตรงนี้ครับคลิกตรงเครื่องหมายตกใจตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นนะครับช่องที่4เนี่ยมันจะเป็นค่าป้องกันแบบตายตัวครับเราจะต้องมาบิวในส่วนของ3ช่องนี้ครับให้เราสุ่ม op rune ไปเรื่อยๆทุกคนสุ่มจนหาตรงกับสายตัวเองที่สุดถ้าอยากจะเอาง่ายที่สุดครับหรือ top rune เลยนะครับ top op ในส่วนของการหา rune ตรงนี้เนี่ยก็คือ damage เพิ่มเติมนะครับในช่องที่1เนี่ย damage เพิ่มเติม PVE ถ้าเราได้1ถึง3เนี่ยประมาณ3เนี่ยมันก็จะเป็น top ใช่ไหมใครได้แบบนี้ก็โอเคครับสำหรับช่องแรกสายดาบโล่เนี่ยเขาก็จะหาประมาณแบบฟื้นฟู HP นะครับให้แบบถึกๆไปหน่อยก็แล้วแต่การบิวครับแต่ผมมองว่าการหา op ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญก็คือเรื่องของ damage ครับเราจะได้ damage เยอะมากถ้าเราหา op ที่ดีครับ1ช่องที่1ครับคือ damage เพิ่มเติม PVE ครับดีที่สุดคือ3ช่องที่2เนี่ยคือความแม่นยำ PVE ครับดีที่สุดคือ2ครับช่องที่3ครับก็คือ Critical PVE ครับถ้าเราได้ก็คือ3จะดีที่สุดนะทุกคนแล้วถ้าช่องที่4เนี่ยมันเป็นม่วงก็จะได้ป้องกันมาอีก2ครับนี่คือ work นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับวิธีการหานะที่ผมหาเนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้ช่อง4แต่ว่าผมได้แม่นยำ PVE 2 Critical PVE 3นะครับก็คือมันมี top ทั้ง2 op เลยนะครับทั้งช่อง2และก็ช่อง3ผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ damage คุ้มที่สุดในตรงนี้ถ้าใครมีงบนะครับแล้วค่อยมารีใหม่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการบันทึก op นะครับว่าเราต้องการ op นี้นะบันทึกไว้ก่อนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอา op เดิมที่เราบันทึกไว้คิดง่ายๆแค่นั้นเองครับในการบันทึก op เนี่ยใช้แค่ 10,000 โกในการที่จะเอา op ที่เราบันทึกไว้เนี่ยมาใช้ก็คือ 100,000 โกครับประมาณนี้ต้องคิดดีๆนะครับเวลาเรา save op ไว้นะที่ค่อนข้างสำคัญนะครับก็คือเรื่องของระบบอาวุธ ใครที่อยากจะสุ่มกาชาอาวุธเนี่ยพยายามสุ่มก่อนนะครับก่อนที่เราจะเวลตรงนี้เนี่ยให้ไปเวลสูงเพราะมันจะรีใหม่หมดเลยนะถ้าเราเปลี่ยนอาชีพนะครับนั่นแหละทุกคนตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเราเนี่ยจำเป็นต้องเวลมาถึงเลเวล10ครับนี่ประมาณนี้พอเราเลเวล10เนี่ยเราทำคลาส2มันถึงจะเป็นขั้นต่อไปนะครับพอเราเปลี่ยนคลาส2เนี่ยเราค่อยมาทำ op ตรงนี้ครับผมอันนี้ไม่ยากครับระบบนี้นะก็ขอแค่เราเปลี่ยนคลาส2เราค่อยมาทำ op skill ตรงนี้เพิ่มเติมได้ครับเรื่องของระบบ craft ครับ craft เนี่ยก็จะมีแบบทั่วไปกับระบบทักษะอาชีพนะครับทักษะอาชีพเนี่ยพอเราเลือกนะครับเขาก็จะให้เราเลือกก่อนนะมันจะมี4ทักษะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอาชีพของตัวเองก็ได้นะครับเราจะเลือกประดับก็ได้ในส่วนตัวของผมผมมองว่าผมจะเลือกประดับครับเพราะมันมีโอกาสได้ล่าเพชรได้เยอะกว่านะครับทำไมอะครับการรับจ้างนั่นเองครับรับจ้างเนี่ยเราจะเห็นระบบรับจ้างนะครับระบบคำขอตรงนี้นะคือมันมาแล้วนะครับก็คือว่าเราสามารถจะรับจ้างประดับได้นั่นเองนะครับบางคนเนี่ยเขาเลือกสายอาชีพตัวเองนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากให้ เขาก็ส่งคำขอมานะครับเพื่อที่จะอยากสร้างประดับนั่นเองเราก็จะล่าเพชรตรงนี้ได้นะครับและ ในส่วนของการ craft อาวุธต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไม่ซึ่งเราไม่สามารถ craft ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเราเลือกประดับเนาะ แต่เราก็จะเลือกในส่วนของการ craft แบบทั่วไปครับตรงนี้แทนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ EXP ในการ craft แบบมืออาชีพเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรแค่เราไม่สามารถเลือก tier ได้เฉยครับสมมุติว่าเราจะสร้างอาวุธฟ้าแบบนี้ครับเราก็ไม่สามารถแค่เลือก tier ได้นะครับเราจะได้แค่ tier ต่ำเนาะแต่ถ้าเราไป craft แบบมืออาชีพเนี่ยเราก็สามารถเลือก tier ได้อันนั้นอ่ะก็จะเป็นคนที่มีงบประมาณนะครับผมคิดว่าผมไม่มีงบประมาณในการสร้างอาวุธฟ้าที่เป็นแบบระดับ tier นะครับผมก็มาเลือกแบบธรรมดาดีกว่าแล้วก็ในส่วนของประดับเนี่ยผมก็ไปเลือกในส่วนของการ craft แบบ ทักษะหรือเพิ่ม EXP นั่นเองครับเอาละครับระบบต่อมาก็คือระบบกิลค่อนข้างดีและก็สำคัญมากๆนะครับระบบกิลเนี่ยอันดับแรกครับก็คือเลเวลกิลนะครับยิ่งเราเพิ่มเลเวลกิลเนี่ยมันก็จะปลดล็อกพวกนี้เห็นไหมเลเวลกิลเลเวล2เลเวล2เลเวล2เนี่ยมันก็จะเริ่มปลดล็อกต่างๆให้กับเรานะครับระบบ dungeon เนี่ยก็จะเป็นบอสกิลระบบพวกนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับมันก็คือการบริจาคนั่นเองครับยิ่งใครนะครับที่สามารถบังคับลูกกิลได้เนี่ยบริจาคเป็นเพชรนะครับก็จะยิ่งดีครับเพราะว่าการบริจาคเพชรเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือว่าเราเนี่ยจะสามารถได้หีบตรงนี้ครับนี่ใครที่บริจาคเพชรนะครับก็คือมีโอกาสก็จะได้กล่องนี้ไปนะครับเพราะว่ามันจะมีกล่องปันผลทุกวันนะครับทำไม900ทองทำไม900เพชรเนี่ยที่เขาบังคับให้ลูกกิลบริจาคก็เพราะว่าจะได้โมริออนครับแบบผูกมัดเนี่ยไปทำตัวละครนะครับและเอาแบบไม่ผูกมัดเนี่ยไปขายลงตลาดมันก็จะมีโอกาสและก็คุ้มกว่านะครับที่เราจะต้องไปหาโมริออนเผื่อเราจะได้มันก็จะบิ้วของไปได้ไวกว่านั่นเองครับใครจะบริจาคแบบไหนก็ได้นะครับผมไม่ได้ ถือว่าผิดนะครับ แต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมด้วยเนี่ยก็คือดีที่สุดก็คือบริจาค900เพชรนะครับก็จะได้ในส่วนของกล่องทอง ถ้าใครบริจาคแบบโมริออนเห็นไหมขั้นต่ำก็คือ 10 มันจะสุ่มของในนี้นะครับขั้นต่ำก็คือ 10โมริออนแต่การบริจาคก็คือขั้นต่ำก็คือ 10โมริออนมันก็เหมือนกับเท่าทุนอะนะใช่ไหมมันก็เหมือนเท่าทุน อันนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าใครทำแบบนี้ได้ก็โอเค แต่ถ้าใครทำเพชรเนี่ยจะได้ทั้งแต้มกิลนะครับเห็นไหมจะได้ทั้งเหรียญกิลจะได้ทั้ง EXP กิลนะครับจะช่วยให้กิลเนี่ยไปได้ไวมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ไปทำวิจัยอะไรได้เยอะมากขึ้น CP ของทุกคนเนี่ยก็จะได้รับจากกิลเยอะมากขึ้นนั่นเองครับและในส่วนของ buff กิลนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า buff กิลเนี่ยยิ่งเลเวลกิลมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม EP ที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นครับ ประมาณนี้ครับเรื่องของกิลเนี่ยค่อนข้างสำคัญกิลดีๆอยู่นะครับอย่าไปอยู่ในกิลที่ค่อนข้างที่ไม่มีคนบริจาคครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบและอีกระบบหนึ่งเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับก็คือระบบ สหพันธ์นั่นเองครับคือระบบสหพันธ์เนี่ยมันเป็นการแบบว่า พันธมิตรนะครับได้5กิลนะข้ามเซิร์ฟก็ได้นะครับข้ามเซิร์ฟนะข้ามเซิร์ฟย่อยนะครับไม่ได้ข้ามเซิร์ฟหลักนะเฉพาะเซิร์ฟย่อยครับก็สามารถพันธมิตรกันได้หมดเห็นไหม ผมเนี่ยไปพันกับจีนเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครนะครับอยู่เซิร์ฟ102นะครับ102ในเนาะถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับถ้าใครอยากจะพันก็ทักมาหาได้นะครับในเพจของผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยพันกันนะครับคนไทยเนาะโอเคนะครับผมระบบต่างๆก็จะมีประมาณนี้ครับที่สำคัญก็คือนะครับระบบที่เราต้องเล่นจริงๆเนี่ยก็คือระบบ Dungeon PVP นะครับตรงนี้ ต้องไปล่านะครับล่าในส่วนของแต้มตรงนี้ครับค่อนข้างสำคัญเนาะเหรียญตราผลงานครับเราเนี่ยจะได้ 150,000นะครับต่อวันนะนี่คือกำหนดนะครับกำหนดที่เขาให้เราหานะครับในการตีมอนเนาะแต่ถ้า PVP เนี่ยไม่มีจำกัดนะครับทุกคนประมาณนี้และถ้าเราได้แต้มตรงนี้เนี่ยเราจะโอ้โหมีอะไรได้แบบแลกเปลี่ยนเยอะมากครับอันนี้ก็คือความคุ้มค่าที่สายฟรีต้องทำจริงๆแหละต้องมีเพื่อนด้วยนะครับถ้าไป PVP เนาะอย่าไปคนเดียวนะครับมันตีกันยากนะต้องลุมนะครับเกมนี้เนาะโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับตัวเกม Night Crow ขอรีวิววันนี้เป็นวันแรกแล้วกันนะครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ Night Crow ใครที่ชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ